อย่าเริ่มทำโครงการอสังหาริมทรัพย์ ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้นะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยที่อยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็เลือก location แล้วมีที่ดินแล้วหรือบางทีเนี่ยมีการประมาณการงบประมาณไว้แล้วด้วยนะคะ แต่ว่ามี 3 อย่างเนี้ยโครงการก็ยังขายได้ไม่ดีนะคะ หรือว่าขายไม่ได้ตามที่แบบตัวเองต้องการเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมี key ที่น่าสนใจและเป็น key ที่จะต้องทำประกอบด้วยนะคะ อยู่ 4 ข้อ คือข้อแรกเราจะต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใครนะคะคำว่าเป็นใครในที่นี้คนจะต้องรู้ว่าเขาทำอาชีพอะไร เขามีครอบครัวกี่คน เขามีไลฟ์สไตล์ยังไง จริงๆ key ของไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าช่วงเวลาที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในแบบพื้นที่ส่วนตัวหรือบ้านของเขาหรือโครงการที่เขาเลือกเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตอยู่กับฟังก์ชันการใช้งานหรือว่ากิจกรรมอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะกับกลุ่มลูกค้า ข้อที่ 2 เองเนี่ยรูปแบบงาน design ในส่วนของรูปแบบงาน design เนี่ยอย่างน้อยเราจะต้องรู้ว่าหน้าตาโครงการของเราเนี่ยจะมีรูปแบบหรืออัตลักษณ์ในการออกแบบยังไงลักษณะตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูแบบตั้งต้นได้ไม่ว่าจะเป็นจากในส่วนของที่พวกเกี่ยวกับการออกแบบเว็บงานศิลปะ หรือแม้กระทั่งเว็บแฟชั่นนะคะ ซึ่งพวกนี้มันจะมีแหล่งข้อมูลที่เราสามารถเข้าถึงได้ แล้วสามารถเอามาเป็น inspiration หรือแรงบันดาลใจตั้งต้นของโครงการที่เราจะออกแบบเพื่อที่จะทำให้ขายได้ตามเป้านะคะ ข้อที่ 3 เองเนี่ยนอกจากในส่วนของรู้ target แล้วรู้ design แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าการใช้งานหรือประโยชน์ใช้สอยที่เราอยากจะให้ในโครงการหรือในบ้านของเราอะที่เป็นฟังก์ชันหลักๆ หรือเรียกว่า a must หรือเป็นฟังก์ชันที่จำเป็นจริงๆเนี่ยคืออะไรตัวอย่างนะคะ ห้องนั่งเล่นหรือส่วนนั่งเล่นส่วนรับรองให้กับเขาจะมีในส่วนห้องเก็บของพิเศษหรือเปล่า หรือว่าจะมีห้องนอนกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำมีลักษณะของครัว ครัวไทยหรือว่าครัวฝรั่งให้หรือเปล่า ลักษณะพวกนี้จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่เรียกว่า a must หรือว่าฟังก์ชันที่จำเป็นจริงที่เราจะต้องให้กับที่บ้านนะคะ ข้อสุดท้ายนอกจากฟังก์ชันที่จำเป็นหรือฟังก์ชันที่ต้องมีแล้วอ่ะคือฟังก์ชันที่เมื่อกี้เราพูดถึงตัวไลฟ์สไตล์เขาหรือว่าชีวิตที่เป็นพวก hobby หรือว่ากิจกรรมเสริมของเขาอะค่ะ มันจะมาตอบโจทย์กับตัวฟังก์ชันการใช้งานที่เราเรียกว่าฟังก์ชันพิเศษ ซึ่งตรงนี้เป็นฟังก์ชันเสริม เมื่อเวลากลุ่มลูกค้าเข้ามาดูโครงการอสังหาของเราที่เราได้ทำการ launch ขายไปอะค่ะ แล้วถ้าเรามีฟังก์ชันพิเศษพวกนี้บางคนอะอาจจะมีกิจกรรมที่ชอบจัดดอกไม้ชอบวาดงานศิลปะ ชอบตัดเย็บเอง หรือว่าบางคนเล่นหุ้น หรือว่าแบบทำ e-sport อะไรเงี้ยเป็นกิจกรรมที่แบบพิเศษพิเศษจริงๆแต่ว่าเป็นการที่จะสื่อสารถึงอัตลักษณ์หรือตัวตนของเขาได้มากที่สุด ถ้าเกิดเราได้มองฟังก์ชันหรือการใช้งานพวกนี้แล้วดึงมาออกแบบให้เกิดขึ้นที่บ้านตัวอย่าง หรือว่าตัวอย่างโครงการที่ทำให้เขาเห็นว่าถ้าเขามาอยู่ที่โครงการนี้แล้วอ่ะเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดียังไง แล้วก็ตอบโจทย์กับทั้งการใช้งานหลัก แล้วก็การใช้งานที่เป็นในเชิงไลฟ์สไตล์เนี่ยก็จะสามารถที่จะ fulfill หรือเติมเต็มโครงการได้ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่คนที่เข้ามาดูโครงการเนี่ยตัดสินใจซื้อแน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะที่มีคอร์สที่เปิดเพื่อให้คนได้เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็เพื่อที่จะทำอสังหา แล้วก็ให้ยอดขายปังนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ e-book ชื่อคอร์สคู่มือการออกแบบอสังหา สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ จากราคาปกติ 12,900 บาท ตอนนี้เป็นโปรโมชั่น pre-order นะคะ 6,900 บาทค่ะ ส่วนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นราคา 14,900 บาท มีราคาพิเศษตอนนี้ 9,900 บาท แต่ว่าพิเศษเฉพาะ 10 คนเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากมาเจอตัวกัน แล้วก็มีเพื่อนๆด้วยเผื่อได้ร่วมสอบถาม แล้วก็ร่วมแชร์ไอเดียกันนะคะ VIP Group 31,900 บาทนะคะ ราคาพิเศษตอนนี้ 21,900 บาทค่ะ นอกจากได้มาเจอกัน 1 วันเต็มๆ ติดตามผล 1 เดือนนะคะ แถมคอร์สออนไลน์มูลค่า 14,900 บาทค่ะสำหรับใครที่มีอสังหาหรือว่ามีโครงการในมืออยู่แล้วเลยนะคะ แล้วแบบอยากจะให้จับมือทำเลย ก็จะมีในส่วนของที่เป็น VIP Private นะคะ ราคาเต็ม 59,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษ 35,900 บาท แล้วก็จะได้ในส่วนของ e-book แล้วก็ในส่วนของคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะ มูลค่ารวม 27,800 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะ inbox มาที่เพจนี้ได้นะคะ แล้วก็มีลิงก์อยู่ในโพสต์เป็น Line แอดนะคะ @designchanginglife นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ